กำลังทดสอบเจ้ารุ่นไฟฟ้า อย่างจริงจังโดยจะเริ่มประกอบที่ประเทศไทยภายในปี 2025 นี้เพื่อเตรียมขายในตลาดภายในประเทศและส่งออกต่างประเทศด้วย เรื่องนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับโครงการทดสอบในพัทยาที่ไปดัดแปลงเป็นรถสองแถวเพื่อใช้ในระบบขนส่งสาธารณะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตั้งใจผลักดันตลาดรถกระบะไฟฟ้าอย่างจริงจัง และยังอยู่ในการทดสอบเพื่อหาสมดุลระหว่างการติดแบตเตอรี่ใหญ่ให้ระยะทางไกล กับการรักษาความสามารถในการบรรทุกที่ยังคงทำได้ดี นอกจากนี้ในฝั่งของรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวทั่วโลกในอีกไม่นานนี้ คือ Hilux โฉมใหม่ที่มีโค้ดชื่อได้ถูกจับภาพขณะกำลังทดสอบบนถนนในประเทศไทย ช่วงต้นปีที่ผ่านมาด้วยดีไซน์เข้มลึกลับมีการปรับให้กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าที่ดูเฉียบคมขึ้นและโป่งล้อที่เด่นชัดขึ้นพร้อมที่สูงขึ้นเป็นราว 235 มิลลิเมตรทำให้รู้สึกถึงความเป็นรถออฟโรดที่แข็งแกร่งและดูทรงพลังมากขึ้น บริเวณกันชนหลังยังออกแบบให้มีตำแหน่งติดตั้งช่วยให้การลากของเป็นไปได้ง่ายขึ้นด้วย แน่นอนว่าด้านขุมพลังก็มีการพัฒนาร่วมด้วย โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรได้รับการอัปเกรดขึ้นเป็นเจนใหม่ วิ่งแรงขึ้นจากเดิม 150 กิโลวัตต์ เป็น 165 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดเพิ่มเป็น 500 นิวตันเมตร ขณะที่แพลตฟอร์มตัวรถก็ถูกเสริมความแข็งแกร่ง ทนบิดเพิ่มขึ้นราว 20%แต่ยังคงลดน้ำหนักตัวรถลงประมาณ 50 กิโลกรัม นับว่าเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจมาก ต่อมาขอเล่าเรื่องรุ่นสปอร์ตสมรรถนะสูงที่โตโยต้าเปิดตัวไปแล้วในบางตลาดช่วงปลายปี 2024 ซึ่งใช้เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรเทอร์โบดีเซลให้กำลังถึง 204 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีความสามารถในการลากจูงถึง 3,500 กิโลกรัม และรับน้ำหนักบรรทุกถึง 1,000 กิโลกรัม ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงให้กว้างและสูงขึ้น หน้าหลังเพิ่มความกว้าง 140 มิลลิเมตร 155 มิลลิเมตร ตามลำดับและเพิ่มความสูงใต้ท้องอีก 20 มิลลิเมตร ทำให้มุม Approach ดีขึ้นจาก 29 องศาไปเป็น 30 องศาสปริงและโช้คอัพได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับการใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารได้ดียิ่งขึ้น โครงแร็กด้านหน้าหลังเป็นแบบตัน บวกกับระบบเบรกแบบดิสใหม่ทั้งหน้าและหลัง ทำให้เบรกมีประสิทธิภาพขึ้นอย่างชัดเจน ด้านภายนอกโชว์เสน่ห์สายสปอร์ตด้วยกระจังหน้า สีดำมีตัวอักษรขนาดใหญ่สปริงสีแดงและคาลิเปอร์เบรกสีแดง ล้ออัลลอยดำ 17 นิ้วขอบดำรอบคันและกันชนหน้ากันกระแทกสีเงินดูดุดันและลู่ลมในห้องโดยสารมีเบาะสปอร์ตเคลือบหนังสังเคราะห์ สีดำเย็บด้ายเงินพวงมาลัยเข้าชุดกับเข็มขัดนิรภัยสีแดงระบบมัลติมีเดียที่มีหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วรองรับแบบไร้สายและโดยสายพร้อมนำทางข้อมูลจราจรจากคลาวด์อย่างเรียลไทม์ ทิ้งท้ายความเคลื่อนไหวเหล่านี้จาก Toyota Hilux ปี 2025 บ่งบอกชัดว่า